เราแล้วก็ ผ่อนคลายความเครียด ผ่อนคลายภาระที่เก็บสะสมมาทั้งวัน ในทุกๆวันคุณแปรงฟันคุณอาบน้ำ คุณประพรม ครีมประทินผิวให้หอมเลย แล้วคุณก็เข้านอนไป คุณเคยพรม หรืออาบน้ำให้ใจของคุณก่อนเข้านอนหรือเปล่า วันนี้เจอใครบ้าง วันนี้เจอแบบ เพื่อนมาวีน คนนี้มากดราคา คนนี้มาพยายามจะเอาเปรียบ คนนี้มามองเราหัวจดเท้าดูถูกเราหรือเปล่าวะ มี แม่งถ้าเราทำแบบนี้ไป แล้วเขาจะมองเราว่ายังไง แล้วถ้าเราทำแบบนี้มันจะกระทบกระเทือน คุณเข้านอนไปด้วยกับความคิดเหล่านี้วันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า คุณเคยรู้สึกไหมว่า สมองของคุณมันล้า ล้ากับอินพุตหรือการยัดเยียด ความคิดสารพัดอย่าง อารมณ์สารพัดรูปแบบ ให้สมองจดจำ แล้วคลื่นความถี่ที่เป็นความถี่พลังประจุลบพวกนี้ มันก็เข้าไปสะสมตาม ต่อมไร้ท่อ พอมาวัน